ครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ Nogkajipja Channel ก็จะมา รีวิวการ ใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญฟรีนะครับ แต่ ก่อนอื่นนะครับต้องขออภัย แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ สนใจเกี่ยวกับเรื่องปืนนะครับพอดีผมไม่ค่อยได้มีเวลาออกไปซ้อม สักเท่าไหร่ดูครับ ด้วยสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็ เศรษฐกิจแบบนี้ก็ เก็บเงินสดไว้ดีกว่า ดูครับนี่กล่องปืนผมนี่อยากใหญ่ขึ้นแล้ว เอาเปิดให้ชมครับ นิดนึง พอจะถูถูไถๆครับได้ออกมาลูบถูถูไถๆนิดหน่อย ตัวนี้ปืนแข่งนะครับคว้ามาแล้ว2ถ้วย รายการ100 เมตรกับ50 เมตร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมยิงเนี่ยระยะ50 เมตรนี่ กลุ่ม น้อยกว่าเหรียญบาท เรียกว่า X ตรงกลางหายไปเลย ด้วยปืนกระบอกนี้ครับ cz.455 ดูกล้องก่อน กล้องตัวนี้แพงกว่าปืนนะครับ จากเยอรมัน ชัดแจ๋วครับระยะ100 เมตร ก็พอหอมปากหอมคอครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่ค่อยได้ไปสนาม ก็ซื้อ เก็บเงินสดกำเงินสดไว้ดีกว่าครับช่วงนี้เดี๋ยวจะมีของถูกๆออกมาเยอะๆครับ ใครมีเงินสดก็ ใช้ได้ กว้านซื้อของถูกเก็บไว้ช่วงนี้ครับ เรากำเงินสดไว้ดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน จะเก็บไว้ดีๆ ครับเราไปดูเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญกัน นี่เอาผ้าไปซักเลย ครับ อันนี้คือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ สินค้าถูกๆก็จะ ออกมาเรื่อยๆครับ ใครมีเงินสด ใครเก็บเงินไว้ก็ ถือว่าโชคดีครับ กว้านซื้อไป นี่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ผมซื้อมาเนี่ยในราคา 500 บาท รู้สึกว่าจะ 12 กิโล ทีนี้ตอนนี้ มันคือว่าเจ้าของเก่าเขา เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แล้ว รุ่นนี้เขาก็เลย เลิกใช้ มันเสียด้วยแหละ วิธีการใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญฟรีนะครับ อันดับแรกเลยเสียบปลั๊ก ตัวเนี้ย มันหยอดไม่เข้าแล้วครับ เขาเลยเปลี่ยน คือปัญหาของมัน คือมันหยอดไปแล้ว นี่ครับ ไม่ลง ไม่กินเหรียญ วิธีการใช้ฟรีก็คือ เปิดฝาข้างเครื่องตรงที่มีวงจรนี้ แล้วก็ ไปดูที่แผงบอร์ดตัวนี้ครับ จะมีคำว่า test เห็นไหมนี่ปุ่ม test นี่ครับ กด 4 ครั้งครับ 1 สังเกตดูครับ กด 1 ครั้ง 10 กดครั้งที่ 2 20 ตัวนี้40 ก็กด 3 กด 4 ครั้ง นี่ 40 ปุ๊บ เห็นไหม ใช้การได้แล้วครับ ไม่ต้องหยอดเหรียญ น้ำไหลแล้วครับ <coughs> นี่คือการใช้งานเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญฟรีครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับ แนะนำสำหรับเจ้าของเครื่องซักผ้าหรือคนที่ซื้อมานะครับ ไม่ใช่ว่าไปงัดของเขาให้พัง วิธีการหยุดนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดก่อน กด reset กด reset ก็จะหยุดนะครับ แต่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมต้องทำให้มันปลอดภัยก่อนครับ นี่คือ อุปกรณ์ที่จะต้องทำไว้ เพื่อให้ปลอดภัย safety ก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ เป็นแผงวงจร เดี๋ยวผมทำแล้วประกอบให้มันปลอดภัยก่อน แล้วค่อย ดูกันอีกครั้งนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเครื่อง อุปกรณ์ safety เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ ตัวนี้เป็น ตัว safety ครับ เพื่อป้องกันแผงวงจร ป้องกันมันช็อต ผมก็ใช้จากวัสดุเหลือใช้ครับ ตัวนี้เป็นปุ่มกด ให้ตรงกับตัว test นะครับ ผมตั้งให้ตรงกับตัว test แล้ว กดเราจะใช้ก็กดตัวนี้ นะครับ พวกฝาผมก็ถอดออกเลย แล้วก็ขึ้นรูปเป็น ผมใช้แผ่นกระดานนะครับ ใส่ลงไป ก็ตั้งให้มันตรงครับ ไม่มีอะไรมากมาย ทำให้มันปลอดภัยเฉยๆมาทดสอบกันเลยครับ การใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญฟรี อันดับแรกก็เสียบปลั๊กก่อน นะครับ คุ้มมากครับ ซื้อมาในราคา 500 บาทสำหรับ ซัมซุง 12 กิโลตัวนี้ครับ อาการคือเจ้าของเขาโละแล้วนะครับ มันคงทำกำไรให้เขาได้หลายหมื่นแล้ว เขาก็โละเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ ผมก็ ซื้อมาครับ เครื่องนี้เขาไม่ได้ใช้เขาขาย 500 ผมก็ซื้อเขามา ใส่แฟบก่อนครับ วันนี้เราจะมาทดสอบซักจริง ใส่ไปเลย ซักเกงยีนครับ สำหรับอาการ ก็คือ สำหรับไอ้ตัวหยอดเหรียญตัวนี้นะครับ ไฟไปแล้วมันไม่ทำงาน เห็นไหมครับ เหรียญ10 อาจจะเป็น ตัวแผงที่ไว้เช็คเหรียญนี่มันเสีย เพราะว่าเปลี่ยนเหรียญมาแล้วครับเนี่ย 3 เหรียญแล้วใช้ไม่ได้ นี่เหรียญที่4แล้ว ไม่อ่านสักเหรียญครับ ไม่อ่านสักเหรียญเลย ผมก็เลย ต้องใช้ฟรีแล้ว ก็เป็นของส่วนตัวครับ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ฟรี นี่ครับ กดปุ่มตัวนี้ 1 2 3 4 ไม่ต้องหยอดเหรียญ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ซักไหม เอ้า ไม่ซัก กดอะไรผิดหรือเปล่าวะ ไหนลองหน่อย โอเค มาแล้ว นี่ครับ ทำงานที่ 58 นาที โปรแกรมการซัก เรียบร้อยครับ ตอนนี้เครื่องซักผ้าของผมก็กำลังทำงานแล้วครับ คุ้มมากครับ ซื้อในราคา 500 บาท ก็ถ้าเพื่อนๆ พี่น้อง YouTube คนไหนสนใจหรือคิดว่ามีประโยชน์ก็ แนะนำติชม มาในกล่องข้อความด้วยครับ พอดีผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วย สำหรับแฟนเพจที่ชอบการยิงปืนที่ติดตามมาจากการยิงปืนของผมนะครับ ก็อดทนนิดนึงครับ ไว้ให้สถานการณ์มันดีขึ้น แล้ว ผมจะกลับไปทดสอบปืนใหม่ๆ ให้พี่น้องได้ รับชมแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ขอให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นก่อน ให้เรามีเงินพอที่จะซื้อกระสุนก่อน ยังไงฝากรบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Nogkajipja ด้วยนะครับ กับผมคำเต้ย ขอบพระคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ